สวัสดีค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วนะคะ ใช้ส่วนผสมแค่สองอย่างเท่านั้นเอง ใช้นมโรงเรียนกล่องเล็กๆเราก็ทำได้เช่นเดียวกัน วุ้นนมค่ะ เลือกนมรสที่เราชอบได้เลย ออกมาเนื้อเด้งๆแบบนี้ ทำเลยค่ะ ใครมีนมใครมีอะไรเหลือนะคะ เอามาทำกันเลยจ้ะ ก่อนไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ก่อนนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มทำกันจ้า
วันนี้โต๊ะจะรกๆหน่อยนะคะ เคาน์เตอร์จะรกหน่อย เพราะว่ามีนาจะทำขนมหลายอย่าง ไอตัวพุดดิ้งเนี่ยค่ะ ไอตัววุ้นนมเนี่ยของลูกชายค่ะ ส่วนมีนาจะทำบราวนี่ไร้แป้ง ทานคู่กับกาแฟ เดี๋ยวค่อยทำเนาะ เราจะมีนมค่ะ นมกล่องของมีนาเนี่ยมันประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร นะคะ ใคร สองร้อยมิลลิลิตร ก็ได้หนึ่งกล่องแล้วแต่ใช้รสชาติที่เราชอบผสมน้ำตาลแล้วเรียบร้อย เทใส่ลงไปในในแก้วในถ้วยอ่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผสมผงวุ้นก่อน แบบนี้ อันนี้คือรสช็อกโกแลตนะคะ อันนี้คือรสกล้วย ใครมีรสเดียวใช้รสเดียว ใครมีนมอัลมอนด์ใช้นมอัลมอนด์นะจ๊ะ นี่นะคะรสกล้วย นมกล้วยหอมค่ะ รสกล้วยหอม ไม่มีชาเขียวจ้า มีชาเขียวจะทำแล้ว อันนี้นะคะก็เป็นนมสตรอเบอรี่ เผื่อบางคนนมใกล้หมดอายุอย่างเงี้ย อ่านมสตรอเบอรี่ไม่มีสีซะงั้น จะผสมสีลงไปหน่อยก็ได้นะคะ เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ไม่เป็นไร ใส่ผงวุ้นลงไปค่ะ อย่างละครึ่งช้อนชา ใส่ลงไปเลย นี่มีนาใช้ผงวุ้นนะคะ สีเขียวนะ ครึ่งช้อนชาค่ะ แบบนี้ แล้วก็ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ คนแบบนี้ ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ให้ผงวุ้นเนี่ยเขาเซ็ตตัวก่อน แค่นี้ค่ะ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยประมาณ สิบห้า นาที หลังจาก สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เราก็เริ่มเอาไปตั้งไฟทีละถ้วยเลยค่ะ มีนาเริ่มเป็นรสกล้วยก่อนนะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนเขาเดือด พอเขาเดือดแล้วนะคะ เราก็ยกลงเลยค่ะ นี่ เดือดปุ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 ดยกลงเลย ปิดแก๊สยกลงเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เซนเดอร์สวัสดีครับโอชุกเลย
มัว
โยกโยกโกยมาดิโกยมาดิโอชุกเลย นี
มัว
่ เดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์ซิลิโคนกันนะคะ เห็นเขาฮิตกันนี่มีนาก็ได้มาค่ะ ไหน เท เท เทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลย เทไปตอนร้อนๆนี่ละจ้ะ ช็อกโกแลตก็ทำเหมือนกันนะคะ ช็อกโกแลตเดี๋ยวเราก็เอามา ต้มให้เดือด นี่เทลงไปแบบนี้นะคะ ใครมีสีชมพูนะ ก็จะยิ่งสวย อันนี้เป็นลูก อันที่หกเดี๋ยวค่อยเช็ด ทำเหมือนกันทุกรสเลยนะคะ เราก็จะรอให้เขาเซตตัวค่ะ หลังจากเขาเซตตัวแล้วนะคะ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นสักประมาณสามชั่วโมง เสร็จแล้วเราค่อยเอาออกมา แกะกันจ้า วุ้นนมค่ะ ใครๆก็ทำได้ โถ ง่ายจะตาย เดือดแล้วนะคะ ปิดแก๊สเลย
Kaç yumurta?
นี่ คราวนี้นะคะ มาถึงตาช็อกโกแลตกันบ้าง นมช็อกโกแลตนี่ แล้วก็ใส่ลงไปแบบนี้ ใช้ช้อนตักก็ได้ค่ะ ใครอยากทำสองสีนะ ต้องให้ สีหนึ่งเขาเซตตัวก่อนนะคะ เราค่อยทำ ใช้เป็นแบบพุดดิ้งได้ไหมคะ พุดดิ้งแกะออกจากซิลิโคนลำบากนะ พุดดิ้งเนี่ยมันจะมีอีกสูตรหนึ่งค่ะ เขาจะใช้แป้งเยอะหน่อย แกะออกจากซิลิโคนได้เหมือนกันค่ะ แต่ตัวนี้ไม่ใช่พุดดิ้งนะ มีนาบอกเลยว่าเนื้อพุดดิ้งกับเนื้อวุ้นเนี่ย รสสัมผัสต่างกัน ใครจะมาบอกว่าเอ้ยเป็นพุดดิ้งนมแต่ใช้ผงวุ้น มันไม่ได้ค่ะ มันคือวุ้นนม ในความคิดของมีนานะ แต่ท่านอื่นอาจจะไม่ได้ ฉันว่าเป็นพุดดิ้งอะพุดดิ้งกับพุดดิ้งจะไม่ว่ากัน ใส่ลงไปเลย ได้เยอะอยู่นะ นี่ขนาดแบบนมโรงเรียนนะคะ หนึ่งกล่องเนี่ย ได้ ได้หลายอันอยู่นะ เนี่ย แหม มีนมชมพูก็ดีเนาะ ใส่น้ำหวานเฮบูบอยอ่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ทิ้งไว้ให้เขาเย็นตัวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวกัน แล้วค่อยมาแกะกันจ้า กล่องหนึ่งนะคะ กล่องหนึ่งสำหรับนมประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ทำได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อัน ก็แล้วแต่ค่ะ นี่มีนาก็ทำได้แค่นี้ละค่ะ ที่เหลือกินไปแล้ว มาดูวุ้นนมที่เราทำกันไว้นะคะ เนี่ย มา จะแกะออกให้ดู คว่ำลงไปค่ะ กด ออกมาแล้ว คว่ำค่ะ กด แค่กด กดหน่อยๆ นี่ค่ะ วุ้นนมสดที่มีนาบอกว่าอยากให้ทุกคนทำออกมาน่ารักอย่างเงี้ย อ่ะ รสชาติก็คือวุ้นนะคะ ลองทำกันดูนะคะ อืม เนื้ออย่างเด้ง อืม มันคือวุ้นค่ะ วุ้นนม เขาจะแข็งกว่าพุดดิ้ง เนื้อสัมผัสจะไม่ใช่พุดดิ้ง ตัวนี้ไม่ใช่พุดดิ้ง มีนาไม่ได้ทำพุดดิ้ง มีนาทำวุ้นนม พุดดิ้งมีนาทำไปแล้ว แต่บอกเลยว่าอร่อย ถ้าใช้รสที่เราชอบนะ หืม ใช้รสกาแฟนะ หืม อร่อยมาก ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปหน้านะคะ ตัวนี้มีนาบอกเลยนะ เป็นวุ้นค่ะ ไม่ใช่พุดดิ้ง รสชาติคือวุ้น แต่ว่ามีความนุ่มละมุนกว่าวุ้น อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ วุ้นที่ใช้กะทินะคะ แต่จะเป็นวุ้นนม ลองทำกันดูนะคะ อร่อยจริงๆจ้า